พ่อเฒ่าและแม่เฒ่า ให้หลานอยู่กับแม่อีท เมนูที่จะรังสรรค์ก็คือ เต้นเต้นเต้น
มะม่วง
หมดไปเกือบยี่สิบลูกแล้วค่ะ พ่อเฒ่าดาน ม่วงเล็ดล่อค่ะ ม่วงเล็ดล่อ ใครเคยเห็นบ้าง ม่วงเล็ดล่อ นี่
ได้ยัง
มะยงชิดหน้าบ้านค่ะ เธอฉันกลับมากินมะยงชิดทันที่บ้านด้วยแหละ นี่นอนดูทีวีอยู่แม่เอามาให้ หมดแล้ว หมดต้นเลยจ้า จ้า จุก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  ไม่มีที่อยู่อ่ะมิมี่ หืม
นี่มิมี่มันชอบนอนใต้นี้
ใต้ไหนอ่ะ
ใต้นี้
น้องไปแกล้งมันน่ะ
มันไม่แกล้งมันชอบจริง
เห็นไหมเขาจะไม่รู้สึกอิสระเลยเห็นไหมเขาจะมีความรู้สึกเหมือนแบบว่าเขาโดนขังอ่ะ เห็นปะ
แม่ต้องลากเก้าอี้ไปด้วย
ก็นี่ไงแม่ก็ลากมาแล้วไง
แม่อีต้องลากเก้าอี้ไปด้วย
ลากไปไหนอ่ะ ไม่ใช่ล่ะ มื้อเช้าวันนี้ค่ะ นี่ ไข่มดแดงผัดซอสนะคะ ขาหมูต้มใบชะมวงจากเมื่อวาน แกงพริกขาหมูวันนี้พิเศษแม่เพิ่มลูกแหวงลงไปด้วยนะคะ ปลาเค็มทอดแล้วก็ปลาจริงจังค่ะ และของเด็ดทุกคนอร่อยมาก อึขี้ปลานะคะ นี่ตอนเรียนโทนะทุกคน พาไปเรียน พาไปกินตอนที่เรียนนะคะ ทุกคนติดใจมาก คนนครศรีติดใจนะคะ คนสุราษฎร์ทำอร่อย หรือหลนไตปลาค่ะ แต่ไม่ใส่กะทิเนาะ แล้วก็ผักสดค่ะ แม่ปลูกเอง ตบท้ายด้วยนี่ค่ะ มะยงชิดหน้าบ้านค่ะ เมื่อป้าเฒ่าแม่เฒ่า ฝากหลานไว้กับแม่อีท อืม มือที่หนึ่งค่ะ มือที่สองค่ะ รสดีเอาจากครัวแม่เฒ่า มะม่วงเอาจากต้นของพ่อเฒ่า แล้วเราก็กิน เอาสามมือ หยิบค่ะ พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม คิดว่าส่งลงมา
เดี๋ยวติดคอ
ขนมจีนน้ำยาปลาสบะค่ะ เหนาะด้วยปลาจริงจัง ผักกาดดอง แตงกวาดอง ถั่วงอก แตงกวาสด แล้วก็ไข่ค่ะ ค่ะ น่ากินไหม ตบท้ายด้วยของหวานค่ะ อ้อช่อง อันนี้ของโปรดพี่แพม น่ากินไหม ค่ะ แล้วก็ เหนาะด้วยนี่ค่ะ ผักปลอดสารพิษแม่เฒ่าปลูกเอง แค่ ลอดช่องน้ำกะทิค่ะ อืม ลอดช่องใบเตยนะ น้ำกะทิก็ใช้มะพร้าวน้ำหอมจากในสวนค่ะ หลังบ้านเราเอง น่ากินไหม ค่ะ ยั่วๆเน้นๆ หอมมากๆ หอมน้ำมะพร้าวอ่อน น้ำกะทิมะพร้าวอ่อน หอมใบเตยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อีเด็กนะคะ อีกจากช่อง Eeds Channel ค่ะ วันนี้ปิดเทอมแล้วนะ แต่ว่ายังจะต้องเข้าเวรอยู่ แต่ด้วยวันนี้ติดภารกิจจะต้องไปธุระแทนพ่อกับแม่ค่ะ ก็เลยลาหนึ่งวัน และวันนี้มีภารกิจอีกหนึ่งอย่างนี่ค่ะ เลี้ยงเด็กค่ะ เลี้ยงเด็กดื้อหนึ่งวันค่ะ วันนี้พาเด็กมาทานข้าวนะคะที่ข้างบ้านค่ะทุกคนก็เลยว่าบรรยากาศเขาร่มรื่นดีนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาชิมเมนูกันนะคะ เพราะว่าเขามีขายสเต็กเขามีขายพิซซ่า มีพวกไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็เดี๋ยวว่าจะมาชิมแล้วก็จะให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าเมนูที่ร้านนี้น่าทานไหมนะคะ ที่นี่จะอยู่ที่ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ทุกคน ก็ระหว่างรอเมนูอาหารก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศที่ร้านนะคะ อากาศร้อนค่ะทุกคนตอนนี้ก็เลยพาเด็กมาเที่ยว น้องน้ำมาแล้วลูก เครื่องดื่มมาแล้วค่ะ โอเค เมนูแรกมาแล้วค่ะ อ่ะของน้องโกโก้ใช่ไหมน้องจะนั่งตรงนั้นใช่ไหมลูก อ่าโกโก้มาแล้วค่ะ ก็เมนูชาเขียวไหนลองชิมดูสิคะว่าอร่อยไหม อร่อยไหมลูก อ่าโอเคชื่นใจไหม อืมชิมชาเขียวไหมอินไหม ชิมไหมไม่ได้ชิมอ่ะชนแก้วกันหน่อย ชนแก้วกันหน่อย โอเคเอาชนอีกทีชนอีกที โอเค เรามาชิมเมนูแรกกันนะคะเมนูโกโก้เด็กโอเคแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวมาชิมชาเขียวกันนะคะพอดีสั่ง สั่งอะไรนะจะสั่ง คาปูอะค่ะเขาพอดีเขาไม่มี ก็เลยจำเป็นต้องทานอันนี้นะคะเดี๋ยวมาชิมกันค่ะ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เม เม มีนี่ดูอะไรเร็ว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 หันมาเร็ว อันไหนอะน้องจะกินอันไหน โอเค จัดไปค่ะ ตามนั้นลูก แต่ไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าเด็กหิวจัดมาก ค่ะ ก็เลยเหลือสภาพนี้แล้ว อืม อร่อยไหมลูก กินเลยค่ะ กินให้อิ่มนะ โอเค เต็กอร่อยค่ะ ใช้ได้เลยแหละ อร่อยไหมลูก อร่อยใช่ไหมคะ น้องโอเคไหม โอเค อาการเป็นยังไงไหนเล่ามาสิ อาการเป็นยังไงไหนเล่ามาสิ นี่เด็กรอพิซซ่า ใช่ไหม รออะไร รอไอติม นี่ น้อง น้อง เดี๋ยวเราพอกินเสร็จแล้ว เราจะเข้าไปเปิดแอร์นอนกันให้สบายตีพุงไปเลยนะ โอเค พิซซ่ามาแล้วค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ นางอยากกินอยู่ค่ะ เราจะกินพิซซ่ากันก่อนนะคะทุกคน แค่ พิซซ่ามาแล้วค่ะหนึ่งถาดนะคะ มาแม่ไอชิมให้ดู โอเค ร้อน สั่งไอติมเลยไหม สั่งไอติมเลยไหม ค่ะ น้องเดินไปบอกว่าบิงซูหนึ่งค่ะ
ไม่เอา
เดินไปเรียกพี่เข้ามาไป
ไม่เอา
งั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งได้ไหม ไม่กินก่อนได้ไหม น้องไม่กินพิซซ่าหน่อยเหรออร่อยมากเลย
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ กลัวกินไอติมไม่ได้ ใช่ไหม ใช่ป่ะ เธอนี่ ฉันเลี้ยงเองก็ได้
ค่ะทุกคนพิซซ่า homemade ก็ใช้ได้อยู่นะคะ
อืม
แต่ว่า อ่าเนื่องด้วยสถานที่นะคะ
พิซซ่า homemade ก็อร่อยนะทุกคน
คือเขาจะเลี้ยงไก่เขามีสัตว์เลี้ยงแล้วก็เขาจะมีผักนะคะ ก็เลยทำให้มีแมลงวันและแมลงหวี่เยอะไปนิดนึงค่ะตรงนี้ แล้วก็บวกกับอากาศร้อนนะคะ ก็เลยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ถามว่าอาหารโอเคไหม อาหารโอเคค่ะ และสุดท้ายก็คือหลังจากที่มัดหมี่รอแม่อีทนะคะ ทานพิซซ่าแทนมัดหมี่นะคะ
เอาบิงซูเหรอ
สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้ทานไอศครีมนะคะ
บิงซูใช่ไหม
ก็เลยเป็นอันว่าเสียดายมากๆที่เขาไม่ยอมทานนะคะ
จ้ะแป๊บนึง
ก็พยายามถามแล้วว่าน้องจะทานหรือเปล่า เขาบอกว่าไม่ ก็เลยเดี๋ยวกะว่าอาทิตย์หน้านะคะ ก็เดี๋ยวจะพาเขาไปทานอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่กลับมาจากเข้าเวรที่ทำงานนะคะทุกคน ค่ะแล้วทุกคนล่ะคะปิดเทอมนี้ไม่ทราบว่าพาเด็กๆไปเที่ยวไหนกันคะ ไม่ว่าจะไปเที่ยวไหนก็แล้วแต่นะคะ ด้วยตอนนี้คืออากาศร้อนมาก
ไอติมเลยไหม
ขอให้ทุกคนนะคะดื่มน้ำเยอะๆ
เอาเลยหรือเปล่าเอาไม่เอาไม่เอา
และใส่เสื้อผ้าที่มีรูระบายเยอะๆนะคะ
งั้นจะกินอะไร
อย่าใส่เสื้อผ้าหนา แล้วก็ดื่มน้ำให้เยอะๆเข้าไว้เลยนะคะทุกคน
ไอติมไม่เอาเหรอ
ส่วนใครที่มีโรคประจำตัวนะคะ อย่าอยู่กลางแดด อ่านานๆนะคะอ๋อและที่สำคัญนะคะ
พิซซ่าก็ไม่เอา
ที่อีทเป็นห่วงมากที่สุดเลยนะคะ ในฐานะที่เป็นครูแล้วก็จะทราบข่าวเรื่องนี้บ่อยมากเลยคือ
งั้นไม่สั่งแล้วนะ
นักเรียนนะคะเมื่อถึงฤดูร้อนนะคะ เขาจะชอบไปเล่นน้ำค่ะทุกคน
เอามากินน้ำให้หมดนะถ้างั้นจะได้กลับ
บางครั้งนะคะจะจับกลุ่มกันไป บางครั้งก็จะแอบหนีพ่อแม่ไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลับบ้าน
ก็ขอให้พ่อแม่ทุกคนนะคะ ระวังลูกตรงนี้ด้วยสำหรับลูกที่เป็นวัยรุ่นแล้วหรือกำลังโตวัยรุ่นตอนต้นนะคะ
หรือยังไง หรือจะนอนอยู่ตรงนี้
เรื่องการขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
หืม
ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุ และข้อสำคัญและสำคัญที่สุดนะคะ ที่จะฝากทุกคนไว้นะคะ ก็คือเรื่องการเล่นมือถือนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะโลกโซเชียลกำลังมาอย่างรุนแรงนะคะ
น้องให้ตัดสินใจอีกทีว่าจะสั่งไหม
ก็อยากให้ทุกคน ระวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องการติดมือถือของเด็กๆนะคะ
ไอศกรีม
ติดเกมเติมเกมเล่นเกมออนไลน์
ฮะ
นะคะ แล้วก็ด้วยสื่อการสื่อสารแห่งโลกโซเชียลนะคะ ทุกคนตอนนี้ เด็กวัยรุ่นนะคะ ที่กำลังจะเริ่มต้นที่จะเป็นวัยรุ่นน่ะนะคะ ตอนนี้วัยเขาก็อยากรู้อยาก อยากทดลองอะนะคะ ตอนนี้ที่อยากให้ทุกคนระวังอีกครั้งอย่างหนึ่งอะนะคะ
ถ้าอิ่มแล้วเหรอ
ในช่วงปิดเทอมก็คือหนึ่ง อ่า เรื่องการดูอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นหนังหรือเป็นคลิปอะไรที่มันติดเรท สอง คลิปหนังที่มันก่อให้เกิดความรุนแรง และที่สำคัญนะคะอะไรก็แล้วแต่แต่ที่เกี่ยวกับอบายมุขนะคะ
เดี๋ยวพี่ต้านี่เอากลับบ้านไหม น้อง
และตอนนี้เท่าที่อีทราบมาจากคนรอบตัวแล้วก็นักเรียนที่อยู่
เอากลับไปกินที่บ้านนะ
อ่า ใกล้ๆกันนะคะ ตอนนี้เด็กฮิตที่จะทดลอง บุหรี่ไฟฟ้ากันนะคะทุกคน
ค่ะ
ก็ตรงนี้
อ่ะลุกขึ้นดื่มน้ำไม่หมด
จะฝากผู้ปกครองทั้งหลายให้ดูลูกด้วยนะคะ
โอเคค่ะทุกคนก็
ด้วยความเป็นห่วงค่ะ
สรุปเด็กไม่กิน ไม่กินไอศครีมนะคะทานแค่นี้บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมในคลิปนี้นะคะ อาจจะได้ไม่เป็นคลิปที่ต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าถ่ายกัน สามสี่ วันเลยค่ะ ทุกคนก็เอามาปะติดปะต่อให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ว่าวิถีชีวิตวิถีชาวบ้าน เวลาอีทกลับไปบ้านแม่ที่บ้านสวนบ้านพ่อบ้านแม่บ้านสวนนะคะ ว่าอยู่กันยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจกับทางช่อง Eeds Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ